เสี่ยขาอยากได้กระบะไปใช้งาน หน้าฝนไปไหนมาไหนก็ลำบาก อยากได้กระบะถูกๆ เอาไปค้าขาย
โอ้อยากได้กระบะผ่อนถูกหน้าฝนไปใส่มาใส่ลำบากลำบากอีหลีล่ะพี่น้องเบิ่งนี่ ให้น้ำให้ฝนไปโอ้ยกว่าสิตกกว่าสิแล้วบ่ว่าแต่พี่น้องลำบากเด้แต่แม่นเสี่ยยะนี่ก็ลำบากเด้เพราะหยังฮู้บ่
เพราะอย่างครับ
เวลาฝนมันตกมันก็กระทบกับหลังคาสังกะสีเนาะมันก็ดังโฮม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 ใส่กระเบื้องมันก็ดังโฮมโฮมโฮมเสี่ยยะก็มาอัดคลิปขายรถให้พี่น้อง FC ฟังบ่ได้นะครับมันบ่แม่นความทุกข์ความลำบากของพี่น้องอย่างเดียวเสี่ยยะก็ลำบากคือกัน แต่สำหรับคนที่ต้องการรถใส่เดินทางไปใส่มาใส่แม่นบ่ไปค้าไปขายไปทำมาหากิน หรือว่าสิไปเฮ็ดงานพาลูกพาเต้าไปส่งโรงเรียนพาพ่อพาแม่ไปหาหมอบ่มีรถบ่มีเรือไปยืมเขาไปขอเขาอยากอายบ่
อยากอายครับ
อยากอายครับนาน้อยๆยังเฮานี่ไปยืมเขาเขากระดาปล่อย ตอนให้ยืมเอาไปยืมพี่ยืมน้อง บางเทื่อเขาให้ยืมเด้ แต่ลับหลังเขาด่าปล่อยเฮาเฮามาหูที่หลังเฮาเสียใจบ่
เสียใจครับ
เฮาเสียความหูสึกบ่
เสียความรู้สึกครับ
เสียความหูสึกอยู่แล้ว ฉะนั้นครับบ่เหนือกว่าฟ้าแรงอยากได้กระบะผ่อนถูกๆสบายกระเป๋าถูกบ่
ครับ
เอาแบบบ่เน้นยี่ห้อเนาะเอาแบบทำมาหากินได้ค่างวดสบายสบายเสี่ยยะมีตัวแนะนำครับ มาเริ่มจากคันนี้เลยครับนิสสันนาวาร่า NP 300 2020 ครับนะเป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวใหม่ล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เครื่อง 2.5 ครับนี่รถหัวเตะเข่ามาเลย สภาพครับสวยๆเลยดูดิผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะเบาะด้านหลังยังไม่มีคนนั่งเลยตะคงตะเข็บดูดิเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับรถรับประกันเลยบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำครับซื้อรถกับเสี่ยยะนอกจากสิเป็นรถราคาถูกแล้ว พี่น้องต้องได้รถดีรถสวยเอาไปทำมาหากินได้พี่น้องเด้อแม่นบ่
ครับ
เจ้าอยากได้บ่เราซื้อรถเจ้าอยากได้รถห้างบ่
อยากครับ
เอ้าเจ้าอยากได้รถห้างบ่
อยากได้รถดีครับ
โอ้ เอาผงชูรสน้ำบ่
เอา
เอาเนาะมันสิได้นัวมันสิได้แซ่บเนาะโอ้ยเว้าแล้วก็เลยไปเรื่อยครับนะอยากได้รถดีรถสวยไปทำมาหากินซื้อไปถ้าเฮาซื้อรถห้างไปเฮามีกำลังใจพรบ่ ฮะ
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้วเฮาก็สิปล่อยยึดปล่อยห้างไปแม่นบ่ล่ะ
คืนนึงจะ3 เดือนแรกพุ่นละ
นั่นล่ะมันก็ต้องซื้อรถน้ำเสี่ยยะเสี่ยยะก็อยากให้พี่น้องได้รถดีรถสวยเด้เพราะว่าถ้าเจ้าซื้อไปซื้อรถห้างไป เจ้ากับมาดาปล่อยตามหลังเสี่ยยะเสี่ยยะก็ตายตกนรกก็บ่ได้ผุดได้เกิดอีกที่นี่เจ้าดาเจ้าสาบเจ้าแซงเสี่ยยะเสี่ยยะก็บ่มักเด้มีฮอดค้ำข้างหลังให้ถ้าผู้ใดบ่มักอยากได้แบบกันชนไอ้กันเหยียบด้านหลังก็บอกเสี่ยยะแม็กไม่ยางไม่อยากได้คือหมู่เขาบ่
อยากครับ
เป็นกระบะเบนล่องมันก็รอมันก็กู้ได้แจ้งเสี่ยยะมาเดี๋ยวเสี่ยยะใส่ให้ครับบ่ยากเลยพี่น้อง FC จ๋ามา เลขไมล์หน่อยๆครับ 40,000 โล 40,000 โลเท่านั้น แคปเปิดได้เด้อกระบะแคปเปิดได้ เอาไปทำมาหากิน เอาไปค้าเอาไปขายครับพี่น้องจ๋า เอาไปทำมาหากิน เอาไปค้าเอาไปขาย เอาไปขายของตลาดนัด เอาไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน เอาไปพาพ่อพาแม่ไปหาหมอ หาหมอยามเจ็บยามป่วยยามได้ไข้มันก็พอได้ใช้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอามาเบิ่งห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆเลย รถเครื่องเดิมครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมเด้อพี่น้องเด้อ รถรับประกันเลย บ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกาบ่ติดแก๊ส ออกรถจบ 0 บาท บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้พี่น้อง FC จ๋า FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดหยังแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์รายงานโต ลืมบอกราคารถครับ ราคาอยู่ 300,000 กว่า หักส่วนลดแล้ว ค่างวดผ่อนอยู่ 6,000 บาทตลอดสัญญา เอาฝากกดไลค์กดแชร์ไปเด้อ มื้อนี้ไปก่อน ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ